ทีเด็ดอีกอันหนึ่งเกิดมาเก่ากว่าผมแน่เพราะเกิดมาไม่เคยเห็น
อะไรเอ่ย
มัตตบะอ้วน
นี่คือโรตีที่คุณต้องมาลองสักครั้งในชีวิต ร้านโรตีบังหนุ่ย เป็นร้านโรตีชื่อดังในเมืองระนอง ตั้งอยู่ในซอยประปาซอยเก้า ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามและหยุดทุกวันศุกร์ ใครอยากมาลองต้องพกความอดทนมาด้วยนะครับ เพราะลูกค้าเขาแน่นทุกวัน
เราอยู่อำเภอเมืองระนองนะครับ เรามาหาอาหารมุสลิมทานที่นี่ก็มีอาหารมุสลิมอร่อยอร่อยขึ้นชื่อ ร้านนี้เปิดมาไม่นานครับ เปิดมา ยี่สิบหก ปีคุณผู้ชมครับไม่นานยี่สิบหกปี
ก็ไม่นานไม่นานที่หกปีไม่นาน
เป็นโรตีบังหนุ่ยที่มีความคลาสสิกมาก
ใช้สูตรลับเฉพาะของทางร้านที่ตกทอดจากครอบครัวชาวมุสลิมดั้งเดิม แป้งถูกหมักให้นุ่มเป็นพิเศษ และยังคงความเหนียวแน่นหนึบ เมื่อนำมาทอดจะได้เนื้อสัมผัสกรอบบาง ด้านนอกนุ่มหนึบด้านใน ใช้น้ำมันพอเหมาะจึงไม่อมน้ำมันและกลิ่นไม่เหม็นหืน เสิร์ฟพร้อมแกงกะหรี่ไก่รสหวานมันกลมกล่อม หอมผงกะหรี่แท้ หรือมัสมั่นเนื้อรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ช่วยดึงรสของแป้งโรตีขึ้นมาอย่างชัดเจน บางคนถึงขั้นบอกว่านี่คือโรตีที่ดีที่สุดในภาคใต้ และแน่นอนว่าพิธีกรของเราก็ชอบมากครับ
ทีเด็ดอีกอันหนึ่งเกิดมาเก่ากว่าผมแน่เพราะเกิดมาไม่เคยเห็น
อะไรเอ่ย
มัตตบะอ้วนเนี่ยมัตตบะอ้วนนะอ้วนนะ
อ่า
มาตาบะเป็นโรตีแบบยัดไส้สำหรับร้านโรตีบังหนุ่ยไส้ด้านในจะเป็นไก่หรือเนื้อผัดเครื่องเทศหอมๆมีส่วนผสมของหัวหอมพริกไทยและผงกะหรี่นำไปทอดให้กรอบนอกนุ่มในใช้น้ำมันพอเหมาะจึงไม่อมน้ำมัน รสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดมากแต่หอมชัดแบบอาหารแขก เสิร์ฟพร้อมน้ำอาจาดแตงกวาดองและน้ำจิ้มหวานเปรี้ยวตัดเลี่ยนได้ดีทำเอาพิธีกรของเรากินกันไม่หยุดเลยทีเดียวล่ะครับ
เมื่อมาที่นี่จะได้ทานโรตีในทุกรูปแบบในทุกเวอร์ชันนะฮะราดนมแบบนี้ก็เป็นรูปแบบมัตตบะที่ประยุกต์ขึ้นมาคล้ายแบบพิซซ่าแล้วนะครับ
อันนี้
ก็เก๋ดีนะเก๋
อันอันนี้ฟิวชั่น
แถวเลย
เนยเทียมก็มี
อ่าเนยเทียมนะฮะแล้วก็โรยน้ำตาลอย่างเงี้ยนะฮะแบบนี้
มีทุกอย่าง
อ่านะครับก็มี
โรตีหวานของที่นี่ก็โดดเด่นไม่แพ้กันไข่ที่ใช้ในโรตีไข่จะตีสดต่อแผ่นทอดแป้งบางแต่ไม่แห้งเพื่อให้แป้งมีความเด้งในปากเวลาทาน สำหรับโรตีไส้ไข่ของร้านโรตีบังหนุ่ยจะไม่หวานจนแสบคอเพราะใช้นมข้นหวานในปริมาณพอดีเคลือบบางๆบนแผ่นไม่ท่วมน้ำตาลทรายที่โรยจะเบาๆไม่เยอะทำให้มีรสชาติกรุบเล็กๆช่วยสร้างรสสัมผัสที่หลากหลายหอมกรอบหวานมันอร่อยโดนใจพิธีกรของเราไปเต็มๆเลยล่ะครับ
อันนี้เป็น โรตีกล้วยแล้วก็ราดด้วย
ราดช็อกโกแลต
โรตีกล้วยราดช็อกโกแลตร้านบังหนุ่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูหวานที่ฮิตมากและเรียกได้ว่าเป็นเมนูขวัญใจสายหวานโดยเฉพาะใช้แป้งสดที่ตีจนบางมาห่อกล้วยแล้วนำไปทอดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วราดด้วยช็อกโกแลตจานนี้ถ้าได้กินตอนทอดเสร็จใหม่ๆจะหอมทั้งกล้วยเนยแป้งและช็อกโกแลตละลายรวมกันในคำเดียว
กล้วยหอม กล้วยหอมกับแป้งทอดเกี่ยวกับเรื่องเบเกอรี่ที่มีเกี่ยวกับแป้งเนี่ยกล้วยหอมเขาจะเข้ามากเหมือนไข่เจียวเข้ากับแกงส้มอะคุณผู้ชม
และปิดท้ายด้วยน้ำชาอร่อยๆหอมชื่นใจช่วยตัดเลี่ยนของโรตีหวานและยังช่วยตัดมันจากแกงได้อีกด้วยเป็นอีกมื้อที่ฟินสุดๆไปเลยล่ะครับ
มาระนองมาสัมผัสรสชาติอร่อยอร่อยแบบนี้นะ
ประปาซอยเก้าบังหนุ่ยระนอง